สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปลาว สบายดี ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ Random วิญญาณบรรพบุรุษนะคะ อยากติดต่อสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบหน้าไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ ข้อความข่าวสารจากวิญญาณบรรพบุรุษนะคะ อยากติดต่อสื่อสารอะไรถึงคุณบ้าง มีสิ่งใดที่นะคะ จะนำข้อความการติดต่อสื่อสารมาถึงคุณ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ให้แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ มีคิวแบบธรรมดาและ วี ไอ พี นะคะ จัดเลขมงคลเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ วิญญาณบรรพบุรุษอยากต้องการสื่อสารนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ความโชคดี Wheel of Fortune ความโชคดีกำลังจะมาถึงนะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ดิน เอกสารกฎหมายทนายความนะคะ การ balance การ balance การดำเนินชีวิตสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ สิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ เร็วๆนี้ ใครปรารถนาอยากจะได้อะไรคะ ที่ดินนะคะ บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณรอคอย ใครที่ ยื่นกู้นะคะ ซื้อที่บ้านหรือจะขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ น่าจะได้นะคะ มันเป็นความโชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าการดำเนินชีวิตนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ให้ปรับสมดุลสิ่งที่คุณรอคอยวิญญาณบรรพบุรุษของพวกคุณนะคะ อยากติดต่อสื่อสารว่านะคะ มันกำลังจะนะคะ มุ่งไปข้างหน้านะคะ ให้ทำไมคะ ให้อดทนรอคอยอีกนิดหนึ่งนะคะ จะจะได้รับนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนั่นเอง แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ The Lover นะคะ ความโรแมนติก อารมณ์ feeling หรือนะคะ ความรัก คนที่เป็นกัลยาณมิตร คนที่ปรารถนาดีนะคะ หรืออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะ ให้ปรับสมดุลนะคะ balance เขาเรียกว่านะคะ ไม่ต้องคิดไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไป มีความสุขกับสถานการณ์ที่กำลังจะขับเคลื่อนไปนะคะ ท่านบอกว่าท่านจะคอยดูแลนะคะ คุ้มคุ้มครองปกป้องนะคะ คุณนะคะ ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ King of Cup King of Swords นะคะ ใครที่เข้ามาไม่ดีนะคะ หรือมาหลอกลวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบนี้นะคะ ท่านก็จะจัดการนะคะ ให้พวกเขาเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ออกไปจากชีวิตคุณ ท่านอาจอยากจะบอกว่าให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ รู้สึกเหมือนว่า The Lover มานะ King of Cups นะคะ ท่านบอกว่านะคะ ถ้าความรักคนที่เข้ามาไม่ดีหรือไม่จริงจังนะคะ ไม่จริงจังไม่ชัดเจนอะไรกับพวกคุณนะคะ ก็เขาเหล่านั้นก็จะไปจากคุณนั่นเองนะคะ มันเหมือนว่าท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณนั่นแหละนะคะ Five of Swords ให้พวกนั้นนะคะ ให้คนเหล่านั้นที่ไม่ดีไม่จริงใจมาหวังผลประโยชน์เงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะไปจากชีวิตคุณนะคะ ไม่มีใครสามารถ ไม่มีใครสามารถอยู่ได้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าบางคนทำไมคนเข้ามาคุยไม่นานก็ต้องไป เพราะว่า วิญญาณบรรพบุรุษของคุณนะคะ คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ท่านรักและก็เป็นห่วงเป็นห่วงใยนะคะ มาดูต่อนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรถึงคุณบ้าง เขาบอกว่าท่านบอกว่าอุปสรรคต่างๆหรือปัญหานะคะ อุปสรรคต่างๆหรือปัญหานะคะ ความต้องการของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางครั้งนะคะ เขาบอกว่าให้เรามุ่งหรือบุกตะลุยไปข้างหน้า น่าจะหมายถึงความต้องการของเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ให้เต็มที่นะคะ ให้เต็มที่กับมันเลยนะคะ ความต้องการของคุณไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ Judgment ท่านบอกว่านะคะ ท่านจะคอยดูแลปกป้องคุ้มครอง แล้วก็เอาเอาใจช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่ค้างคานะคะ หรือล่าช้านะคะ มันจะ มันจะ มันจะสำเร็จลุล่วง หรือมันจะผ่านพ้นไปได้ในช่วงนี้ ท่านบอกว่ามีคุณใครบางคนนะคะ ในที่นี้ช่วงที่ผ่านมาน่าจะ ไปทำบุญเนาะนะคะ น่าจะไปทำบุญให้วิญญาณบรรพบุรุษของของคุณนะคะ Judgment ท่านบอกว่าท่านขอบคุณมาก ได้รับผลบุญแล้วนะคะ ได้รับผลบุญนะคะ ท่านจะคอยนำทางบางสิ่งบางอย่าง อุปสรรคปัญหาที่คุณติดอยู่ อาจจะเป็น ความรู้สึกติดอยู่ในบ่วงพันธนาการของใครบางคน หรือความรักความสัมพันธ์หรืองานที่หนักเหนื่อย หรือต้องการความร่ำรวยมากกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่านะคะ ท่านจะคอยดูแล นะคะ คอยดูแล จะมีใครบางคนนะคะ ในที่นี้เนี่ยนะคะ ท่านบอกว่ามีโอกาสใหม่กำลังเริ่มเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่กำลังเริ่มเข้ามาหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะ The Empress นะคะ ในกรณีนี้บางคนอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือเป็นคุณแม่นะคะ หรือคนที่มามอบความรักให้คุณก็ได้เช่นกันนะคะ คนที่คุณรอคอย คุณรอคอยอะไรอยู่ล่ะคะ บางคนอาจจะรอคอยความรัก งาน เงิน ความสำเร็จ หรือใครสักคนหนึ่งที่ทำไมคะ มีโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะ เร็วๆนี้นะคะ ผลบุญที่ทำให้ไปเนี่ยได้รับนะคะ The World นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะจบแบบสมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณรอคอยอะนะคะ เราจะไม่ลงลึกในรายละเอียดนะคะ ว่าใครบางคนกำลังรองาน ใครบางคนกำลังรอความรัก ใครบางคนกำลังรอที่จะมีบุตรมีลูกใช่ไหมคะ ใครบางคนรอที่จะไปไหนอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือรอเคลียร์ปัญหา รอเพื่อยุติพลังงานที่มันค้างค้างนะคะ ในความรู้สึก ความรู้สึกที่เรา มีความสัมพันธ์ในอดีต ไม่ว่าคนคนนั้นเป็นใครก็แล้วแต่ มันจะผูกติดในใจของเรา ทำให้เราทำไมคะ ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความรู้สึกตรงเนี้ยมัน มันเขาเรียกว่า ยึดติดหรือตึงเราไว้ในอารมณ์ feeling ความรู้สึกทำให้เรานะคะ ไม่ success อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านบอกว่าต่อไปนี้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันคุณจะได้คำตอบ The World มาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าจะ complete นะคะ นะคะ จะ complete หรือใครบางคน อาจจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อไปให้ใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ หรือเจ้าเวรในกรรม คือมันทำแบบได้ตรงล็อกพอดีนะคะ ปลดปล่อยเวรกรรมหรือวิบากกรรม หรือ เขาเรียกว่าอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เราคิดว่าคนคนนี้เป็นเจ้าเวรในกรรม เป็นวิบากกรรมกับเรานะคะ เราก็หลุดพ้นจากพันธนาการนั้นนะคะหลุดพ้นจากการยึดติดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่หนักเหนื่อย อุปสรรคปัญหาต่างๆ ของพวกคุณแต่ละคน บางคนอาจจะเป็นงาน บางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในอดีต บางคนอาจจะเป็นความรักกับครอบครัวเดิมของคุณ หรือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่คุณต้องการหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันจะค่อยๆหมุนวน complete คือประสบความสำเร็จนะคะ Queen of Swords นะคะ เขาบอกว่าให้คุณมุ่งมั่น มุ่งมั่น มุ่ง มุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นนะคะ ใช้สติปัญญาความสามารถของคุณนะคะ จัดการควบคุม control ได้นะคะ ในทุกอย่างนะคะ พวกคุณเก่งอยู่แล้วล่ะ ท่านเชื่อมั่นนะคะ Abundance นะ ความสุขนะ ความสุขความสำเร็จเรื่องเงินเนี่ยนะคะ จะได้แน่นอน เงินกับงานเนี่ยนะคะ ความสำเร็จที่รอคอยอยู่นะคะ มิตรภาพความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ เขาบอกว่าจะมีคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล หรือคนที่เราไม่ได้รู้จักมาก่อนนะคะ The Moon หมายถึงพลังงานคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ The Moon ราศีมีนนะคะ หรือมี energy ว่านะคะ คนคนนี้นะคะ เราไม่ได้รู้จักเลย เขาอาจจะมาช่วยเหลืออะไรเราบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่เจอจากทางโซเชียลออนไลน์ หรือความฝันก็ได้นะคะ ความฝันในจินตนาการของเราที่เราปิ๊งแวบนึกขึ้นได้ เรามีการไหว้พระสวดมนต์หรือนั่งสมาธิเราจะได้คำตอบนะคะ The Moon เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลี้ลับลึกลับนะคะ เหมือนท่านอาจอยากจะสื่อสารถึงคุณโดยตรงก็ได้นะคะ เราต้องทำสมาธินะคะ อันนี้เฉพาะเฉพาะบุคคลนะคะ เฉพาะบุคคล เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่หรือการเคลียร์ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราอยากจะหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างพันธนาการคือ The Moon คือวันพระเราไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือเราไปทำบุญอุทิศบุญกุศลอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ได้รับหรือสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ เขาเรียกว่าเราติดบ่วงอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งที่เรายึดไว้โดยที่คนนี้ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าวิบากหรือวิบากกรรมของเราใช่ไหมคะ เราต้องอุทิศบุญกุศลให้เขาไปนะคะ มันจะได้หลุดจากพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะเป็นอิสระนะคะ นึกออกไหมคะ นะคะ จะประมาณนี้นะ Emperor นะคะ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งนะคะ หรือ ชัยชนะ นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง มีอำนาจ หรือคุณอาจจะได้พบใครบางคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ มามอบความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความมั่นคง อาจจะมีใครบางคนก็ได้นะคะ รอคอย รอคอยความรักนะคะ ความจริงจัง ความชัดเจน จะได้เจอคนคนนั้นนะคะ อันนี้ในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนที่ต้องการลงทุนธุรกิจหรืออยากจะซื้อบ้าน น่าจะมีใครบางคนที่ไปยื่นทำสัญญา จะขายบ้านจะซื้อบ้านอะไรแบบนี้นะคะ พวกเอกสารสัญญาหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือกำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นไปในทางที่ดี เหมือนจะมีคนมาคอยช่วยเหลือ ถ้าบางคนนะคะ บุญกุศลพร้อมนะคะ อาจจะได้พบเจอความรักคนคนนั้นที่มามอบความรักที่มั่นคง และเขาคนนี้ก็มีธุรกิจนะคะ เข้ามาทำไมคะนะคะ เป็นความรักที่แท้จริงนะคะ Two of Cups เจอเพื่อนฝูง Buddy Partner นะคะ Partnership to Love ความรักหรือเนื้อคู่ก็ได้นะคะ ที่ทำไมคะ เข้ามานะคะ ตอนแรกคนคนนี้คุณอาจจะทำไมคะ ไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ไม่พอใจนะคะ สิ่ง เขาเรียกว่า วิญญาณบรรพบุรุษของคุณเขาบอกว่าบางครั้งนะคะ คนคนนี้อาจจะพูดไม่ดีหรือคุณอาจจะไม่ถูกใจ แต่คนคนนี้อาจจะเป็นความรักหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ เป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือ healing เยียวยาจิตใจนะคะ ราศีเมษแล้วก็ราศีกุมนะคะที่ขึ้นมา เหมือนเป็นคนมาช่วยคุณปลดล็อกออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่คุณอาจจะไม่ได้ถูกใจ อาจจะไม่ได้ชอบเขาในลำดับแรกๆแบบนี้นะคะ แต่คนคนนี้อาจจะมาช่วยเหลือหรือมา support อะไรคุณบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณหลุดพ้นจาก ความเจ็บปวดความเสียใจหรือมา support เกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักเสมอนะคะ Two of Cups เนี่ยคือ เพื่อนนะกัลยาณมิตรที่ทำไมคะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะมีโอกาสทำงานพบเจอหรือนะคะมี connection ไปเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความมั่นคงในอนาคตหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือมีใครบางคนแนะนำคุณว่านี่สิไปซื้อบ้านนี้สิตรงนี้สิอย่างนี้ทำงานอันนี้ไหมอะไรแบบนี้นะคะก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นเป็นสิ่งที่ดีหรือความโชคดีนะคะ เขาบอกว่า ในเรื่องของความรักนะคะถ้าใครบางคนกำลังรู้สึกเหมือนว่าเสียใจไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณนึกคิดนะคะเขาบอกว่า The Star นะคะเขาบอกว่า มันเป็นเหมือนไพ่บอกว่า healing เยียวยาจิตใจของตนเองก่อนนะคะที่จะ ที่เขาบอกว่ารักตัวเองก่อนนะคะที่จะรักผู้อื่นนะคะก็จะมีสายสัญญาณที่ทำไมคะมีการเดินทางเกิดขึ้นมีการพูดคุย เหมือนเหมือนคุณต้องเดินทางนะคะหรือว่าต้องใช้วันเวลานะคะที่ผ่านไปเนี่ยใช้วันเวลาในการผ่านไปเพื่อให้คุณลืมความเศร้าความเจ็บปวดเหมือน healing เยียวยาจิตใจไปสถานที่ใกล้น้ำอะไรแบบนี้นะคะ เดินออกมาจากความทุกข์ความเจ็บปวดก่อนนะคะ แบบบางครั้งเราก็ไม่พร้อมที่จะมีความรักหรือมีครอบครัวที่สมบูรณ์เพราะเรายังไม่ได้เดินออกมาจากตรงนั้นเพราะมันมี energy พลังงานของการหยุดนิ่งวันเวลาผ่านไปแต่ตัวเราชะลอหรือรอคอยหรือยังยึดติดอยู่กับสถานที่นั้นนะคะหรือบุคคลคนนั้นทำให้เราทำไมคะไม่พบเจอสิ่งใหม่ไม่พบเจอสิ่งที่ดีต้องใช้วันเวลาในการ healing หรือเยียวยาจิตใจเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นหรือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการเดินทางนะไปเรียนต่อหรือไปต่างประเทศหรือการเดินทางหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะทำให้เราเจอทำไมคะได้พบเจอโอกาสที่จะพบเจอใครบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่นะคะหรือนะเราเดินทางไกลไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้เราทำไมคะได้พบเจอใครบางคนสานสัมพันธ์หรือเดินทางไปทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เราเจอความรักความมั่นคงขึ้นก็ได้มันเหมือนว่ามันเหมือนไพ่อยากบอกว่าเวลาที่ผ่านไปจะลืมความเจ็บปวดเราเดินออกจากตรงนั้นมาในความรู้สึกนะคะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะเราถึงจะเจอตรงนั้นนะคะเหมือนแบบ เราอาจจะเดินทางไปทำงานที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไปข้างหน้าไม่ได้อยู่กับที่แล้วเราก็จะเจอใครสักคนเช่นเราทำงานอยู่ที่นี่กลับบ้าน ไปทำงานกลับบ้านเช้าขับรถไปทำงานและเย็นกลับบ้านอย่างเงี้ยเราไม่เจอใครนะคะเพราะไพ่มันเหมือนการเคลื่อนย้ายไปข้างหน้าหรือไปที่อื่นนะคะมีความเปลี่ยนแปลงไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครทำอะไรแบบนี้เป็นรูทีนนะคะ ชีวิตจิตวิญญาณนะคะก็คือเราต้อง move on ออกมาจากสิ่งที่มันเป็นแบบเราคิดหรือเรานึกอะนะคะ วันเวลาถึงจะเยียวยาใจให้เราพร้อมที่จะพบเจอความรักครั้งใหม่ตัวเรายังไม่ได้พร้อมนะคะเราก็เลยไม่เจอบางคนจะแปลกใจว่าทำไมเราไม่เจอความรักตัวคุณจริงๆบางคนนะคะที่มาดูดวงกับหมอแจนะคะที่ดูแบบคิว วี ไอ พี เก้าร้อยเก้าสิบนะคะเราจะได้คิวเร็วเราจะเปิดพื้นดวงความรักของคุณเลยค่ะทั้งชีวิตนะคะ เจาะดวงความรักของคุณก่อนเลยว่าพื้นดวงชีวิตคุณตอนใจคุณพร้อมที่จะมีความรักไหมบางคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงไม่พบเจอความรักหรือเนื้อคู่นะคะเราก็จะแก้ให้แล้วก็ภายในหกเดือนนี้ความรักของคุณเป็นอะไรยังไงเราก็จะบอกให้หมดนะคะเราดูแบบนั้นนะคะเราจะไม่ตอบคำถามแบบเละละหรืออะไรที่ไม่ได้ประโยชน์ในชีวิตนะคะเราไม่เราไม่ตอบอะไรแบบนั้นนะคะเราดูแบบลึกๆนะคะ เอาละค่ะนะคะมาไปกันต่อนะวิญญาณบรรพบุรุษอยากบอกอะไรนะคะ การมุ่งมั่นไปข้างหน้าเห็นไหมคะเขาบอกว่าต้อง move มาค่ะ movement หรือ move on นั่นเองนะคะการเคลื่อนย้ายการขยับขยายการการขยับขยายในความรู้สึกของเราอะนะคะ move on ไปข้างหน้านะคะเห็นไหมคะ บางทีเราอยากจะไปข้างหน้าแต่จริงๆทำไมคะเราไปไม่ได้เราไม่ขยื่นนะคะเราไม่ขยื่นเลยนะคะ คุยกับใครก็ได้แค่เริ่มต้นนะคะแล้วก็มีความเครียดเพราะจริงๆเราไม่ได้ clearing หรือเราไม่ได้ move on นั่นเอง นะคะไม่ได้ move on นะคะอันนี้คือความรักนะคะ บางคนจะเป็นแบบนี้นะคะวิญญาณบรรพบุรุษของคุณอยากติดต่อสื่อสารอะไรให้คุณสิบกว่านาทีแล้วนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะใต้สำรับ The High Priestess นะคะคือ มีความลังเลใจมีความสับสนในอารมณ์ของตัวเองนะคะเดี๋ยว วันนี้คิดอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้คิดอีกอย่างหนึ่งนะคะหรือเก็บใครซ่อนไว้อยู่ในใต้นะความรู้สึกจริงๆนะคะก็เลยมีความทุกข์เศร้าเสียใจก็คือได้แค่คุยอะนะความสัมพันธ์ไปไม่ได้ได้แค่คุยหนึ่งสองอย่างเงี้ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปไม่ถึงเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์เดิมๆเก่าๆที่เคยเจอนะคะเราก็เลยไม่ได้กล้าออกจาก สิ่งเดิมๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะได้คำตอบเป็นของตัวคุณเองนะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะถ้าห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็อาจจะได้คิวนานนิดนึงนะแต่ในทุกวันเราจะมีคิว วี ไอ พี อยู่นะคะ ใครที่อยากได้เลขมงคลเสริมดวงการงานการเงินความรักนะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะใครบางคนไม่เคยมีเงินล้านได้จัดเลขมงคลไปก็มีเงินล้านใครบางคนไม่ได้มีความรัก คบคนไม่กี่เดือนนะคะ ชาวต่างชาติเขาก็บินมาหามาแต่งงานนะคะ สร้างเซเว่นสร้างอะไรแบบนี้ให้นะคะ แต่งงานนะคะ ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ได้เจอสิ่งที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จ success ทางด้านการงาน การเงินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ความรัก ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ